ค่ะมาฟังบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะเพลงนี้น่าจะเข้ากับบรรยากาศตอนนี้เลยนะคะชื่อเพลงแสงเดือนนะคะมารับชมรับฟังค่ะ ตบมือตามได้นะคะ นูนแสงนวลผ่อง งามตา แสงจันทรา ส่องเรื่องฟากฟ้า ไกล งาม แสงงามผ่องอำไพ ยอมดวงใจ ให้คงคลั่งไคล้ เดือน ชมแล้วชมเล่า เฝ้าชะแง แลดู เพลินพิ เพลินอยู่ ไม่รู้ลืมเลือน เดือนแสงเดือนผ่องวันเพ็ญ แสงจันทร์เพ็ญ เด่นงามในจะมือ ชมงามที่เปรียบเดือนแสงงาม เดี๋ยวร้องท่อนชมแล้วชมเล่าพร้อมกันนะคะ ชมแล้วชมเล่า เฝ้าชะแง แลดู เพลินพิ เพลินอยู่ ไม่รู้ลืมเลือน เดือนแสงเดือนผ่องวันเพ็ญ แสงจันทร์เพ็ญเด่นงามใดจะเหมือนโฉมงามที่เปรียบเดือนแสงงามโฉมงามที่เปรียบเดือนแสงงามเปรียบเดือนแสงงามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว
แล้วเราก็หากันจนเจอใช่ไหมคะสุดท้าย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ว้าว
รู้สึกว่าเหมือนเราเป็นโลโก้เพลงคู่กันแล้วนะคะพี่
จริงว่า ไม่
ทุกคอนเสิร์ตเลยค่ะ ถ้าใครติดตามชมศิลปากรคอนเสิร์ตนะคะ จะเห็นเราสองคนร้องเพลงคู่กันตลอด เพลงคู่ เพลงคู่กันตลอดเลยนะคะ
อ่ะนั้นประชาสัมพันธ์เลยดีกว่า
ประชาสัมพันธ์ว่าไงดีคะพี่
เดือนหน้าครับวันที่
ค่ะ วันที่ สิบสี่ธันวาคมค่ะ
สิบสี่ธันวาคม ศิลปากรอินคอนเสิร์ต
ใช่แล้วค่ะ
รอบ สิบสี่ นาฬิกาณโรงละครแห่งชาติ
ใช่ค่ะ มีหลายบทเพลงเลยนะคะ
อ่ะอ่ะเดือนนี้เข้าขอทานโทษครับ
เดือนนี้พี่แป๊ะคะ
เดือนนี้ฮะ
อายุเท่าไหร่ละคะ เห็นไหม พี่เขายี่สิบเขายังจำได้เลย
ไม่ยังนึกว่าเดือนนี้พฤศจิกา
อ๋อ ยังไม่อยากให้ถึงปีใหม่เหรอ
อ่า ใช่ยังไม่อยากให้ถึงอ่ะเพราะว่าถ้า
อยากทุกคนอยู่กับเรานานๆเหรอคะ
ถ้าถึงปีใหม่ปุ๊บเลขมันจะเพิ่มขึ้นไง เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่อยากถึงไม่อยากถึงปีใหม่
พี่คนเดียวนะ
สิบสี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับศิลปากรคอนเสิร์ตรอบ
สิบสี่ธันวาคมค่ะ
สิบสี่
ค่ะ
นาฬิกาณโรงละครแห่งชาติท่านไปชมครับ
ค่ะ
ท่านจะเห็นวงดุริยางค์สากลของกรมศิลปากรวงใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าวงออเคสตราของดุริยางค์สากล
ใช่ค่ะ
ที่มีนักดนตรีประมาณ
หกสิบ กว่าชีวิตค่ะ
หกสิบ แล้วที่นั่งดีห้องแอร์
เย็นสบาย
บัตรแพงมากครับ
บัตรแพงมากแพงที่สุดในโลกเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ หนึ่งร้อย บาทและแปดสิบบาทเท่านั้นครับ
เท่านั้นนะคะ
ท่านไปนั่งเถอะครับ
แพงที่สุดแล้วค่ะ
สองชั่วโมงท่านจะได้เต็มอิ่มกับอรรถรสของเป็นวงดุริยางค์สากลนะครับ อย่าลืมไปชมนะครับ สิบสี่
ค่ะ
ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอขอบคุณน้องเพียรณัฐิกาครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
และเดี๋ยวเราเจอกันวันที่ สิบสี่นะครับ แต่ยังไม่กลับนะครับน้องเพียรเดี๋ยวจะต้องมาร้องเพลงในช่วงสุดท้ายอีกครับ
ค่ะค่ะ พี่แป๊ะ
ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ เราจะให้ท่านที่เคารพได้รับฟังเพลงเดียวอีกสองเพลง โดยคุณวาณีจูทังคาจะอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ลมหนาวและสายฝนมาขับร้องให้ฟัง และในช่วงต่อไปจะเป็นการขับร้องหมู่ในเพลงเราสู้เกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยพรปีใหม่ครับ ว้าว อุ้ยพูดดีมากโฆษณาให้กรมศิลปากร ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
เลยมีสปอนเซอร์ให้
มีสปอนเซอร์ครับ
พระราชนิพนธ์ลมหนาวค่ะ ช่วงนี้อากาศกำลังจะหนาวนะคะ แล้วก็หลายๆท่านก็เห็นว่ามีผ้าพันคอเข้าบรรยากาศนะคะ บทพระราชนิพนธ์ลมหนาวค่ะ Love in Spring ค่ะ
ยามลมหนาวพัดโบกโบยโชยชื่นเหล่าสกุลร้องรื่นรมหมู่ดอกไม้ชวนพมรร่นชมช่างสุขสมเพลินตาน่าดูชูใจโอ้รักเจ้าเอ๋ยยามรักสมดังฤทัยพิจดูสิ่งใดก็แลวิไลแจ่มใสครันอันความรักมักจะพาใจฝันเมื่อรักนั้นสุขสมจิตปอง Love in spring sets my heart aflame, burning as embers glow. Every time when I hear your name, then my burning tears begin to flow. There'll come a day when skies will be so blue. Maybe you say you are in love with me too. I find joy then in everything, for I find my love in spring.
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ฝนก็เพิ่งจะซาไปนะคะ หลังจากที่ตกมา วันนี้ลองมาฟังสายฝนค่ะ เมื่อลมฝน บนฟ้า มาลิ้ว ต้นไม้พลิ้วลูกกิ่งใบ เมื่อจะเอ็นรากโคลนทอนไป แต่เหล่าไม้ ยิ่งกลับงาม พระ พรหมท่านบันดาลให้ฝน หลั่ง เพื่อประทัง ชีวิตไม่สาบ น้ำทิพย์สาดเป็นสายพรายพริ้วทิวงาม ทั่วเขตขอบชุ่มธารา Rain wind sweep across the plain, thunder rumbers on high, lightning flashes both the grain, but in brightness was flow
But the rain pours down in blessing, filled with cheer, our heart has been, as the wood with notes of pleasure ring. Sunlight streams of the land. ขอบคุณค่ะ
เทสครับ ท่านที่เคารพครับ เพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ไว้มากมายเหลือเกินวันนี้เรายกตัวอย่างเพลงของพ่อมาบรรเลงและขับร้องเป็นส่วนหนึ่งที่จะแสดงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้เหนือสิ่งอื่นใด พระปรีชาสามารถแห่งพระองค์ท่านยังมีอีกมากมายเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสสำนักการสังคีตกรมศิลปากรก็คงจะได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้มานำเสนอให้ท่านที่เคารพที่เป็นคนไทยและรักเทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์เหมือนเช่นคนของกรมศิลปากรและศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรทั้งนี้อยากจะให้ท่านที่เคารพปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้อำนวยการศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรท่านสมสุดาลียวนิชเป็นอย่างสูงครับ ท่านมานั่งอยู่ข้างหลังนะครับนั่งอยู่กับอาจารย์วัฒนีม่วงบุญผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักการสังคีตกรมศิลปากรมาเป็นกำลังใจให้และก็ยังมีท่านผู้อำนวยการสำนักการสังคีตกรมศิลปากรและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและที่สำคัญจะขาดไม่ได้นักร้องจะร้องเพลงเพราะหรือไม่เพราะอยู่ที่วงดนตรีวงแจ๊ส เฉลิมพระเกียรติจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรครับควบคุมวงโดยอาจารย์สมเกียรติศรีคำครับ ในช่วงสุดท้ายขอเรียนเชิญนักร้องทุกทุกท่านครับและท่านที่เคารพทุกทุกท่านมาร่วมกันร้องเพลงหมู่ที่จะขับร้องอีก สี่บทเพลงด้วยกัน จะเริ่มด้วยเพลงเราสู้เกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย อัญเชิญพระราชนิพนธ์เพลงพรปีใหม่มามอบให้กับทุกๆท่านในวันที่จะใกล้วันปีใหม่เข้ามาแล้วและจะร่วมกันขับร้องเพลง เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยเพลงสรรเสริญพระบารมีขอเรียนเชิญอาจารย์ประกรณ์พรพิสุทธิ์อาจารย์วาณีจูทังคะและคุณณัฐิกาเอี่ยมท่าไม้ครับ
ขอมอบเพลงนี้แด่ม็อบราชดำเนิน
ร่วมกันร้องด้วยกันนะครับ ในมือท่านมีสูจิบัตรมีเนื้อร้อง เราร่วมกันร้องเพลงหมู่ทั้งสี่เพลงนี้ด้วยกันนะครับ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรเราไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้
เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว เกิดเป็นไทยแล้วใจต้องสู้ ทางไทยเรารู้ เรารักยิ่ง ศัตรูหน้าไหน ไม่เกรงกริ่ง หากมาช่วงชิง ตายเสียเถิดเผ่าไทยเริ่มล้วนคนใจเด็ด เกรงดังเล็กเพชร ชูชาติชาติต่างรักษาไว้ แดนกำเนิดเกิดเป็นไทยแล้วจำใส่ใจ ปกครองรักษา ทำหน้าที่ ห่วงเมืองไทยนี้ ให้ยิ่งใหญ่ สิ้นเมืองไทยแล้วใครอยู่ได้ ชาติไทยคงไร้ ความเสรี เผ่าไทยเราพร้อมอาสาสมัคร เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยอมชีพพลี สิ่งภัยทั้งหงปองความดี ปกป้องปฐพี ตายเพื่อไทย ปกครองรักษา ทำหน้าที่ ห่วงเมืองไทยนี้ให้ยิ่งใหญ่ สิ้นเมืองไทยแล้วใครอยู่ได้ ชาติไทยคงไร้ความเสรี เผ่าไทยเราพร้อมอาสาสมัคร เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยอมชีพพลี สิ่งไทยทั้งปวงปองความดี ปกป้องปฐพี ตายเพื่อไท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เพลงต่อไปขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่ มามอบเป็นของขวัญแด่ทุกทุกท่านให้มีกำลังใจมีขวัญที่จะสู้กับชีวิตในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปีต่อๆไปครับ
ค่ะ ทุกท่านช่วยกันร้องด้วยนะคะ
ช่วยกันร้องนะครับ
สวัสดีวันปีใหม่ ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ ทุกวันทุกคืนรื่นรมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เถิด ให้บรรดาปวงท่านนะคะ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมในสมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแรมปรี สวัสดีวันปีใหม่
และเรามาร่วมร้องเพลงสุดท้ายสรรเสริญพระบารมี ถวายความจงรักภักดี และถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชของปวงชนชาวไทยครับ
วรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักกริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ความประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวรหฤทัย ดูเจ้าชาวไทย